ตอนนี้เราได้รับความกรุณานะจาก เอ่อ มาบวชที่นี่ผมจะเรียกแต่หลวงลุงเนาะก็แต่จริงๆก็คือเอ่อ หลวงพ่อขาวนี่แหละชื่อชื่อของเจ้าวาดวัดที่นี่เป็นเจ้าคณะนะครับ เนี่ยให้กุญแจมา ไว้วางใจให้เรา <laughs> ไขเข้าไปดูได้เลยถ้าใครมาเที่ยวก็จะมาชมลายพวกลายของในโบสถ์พวกนี้สวยดีนะแล้วก็ ขึ้นไปเที่ยวบนพระธาตุข้างบน เข้าไปไหว้พระในโบสถ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปดูบนพระธาตุข้างบนกัน พระธาตุหินแขวนที่เป็นสีทองเนี่ยจะอยู่ด้านบนเนาะ ถ้าอยู่ด้านหลังเอง อยู่ข้างล่างก็สวยขนาดนี้แล้วนะ แล้วก็ไปดูข้างบนเนี่ยจะสวยขนาดไหน ผมว่าน่าจะมองเห็นอะไรเยอะแยะ เยอะแยะเลยนะ เพราะอยู่ค่อนข้างจะสูง สูงสูงมากอยู่บนยอดเขาอะ ไปเดี๋ยวตามกันไปนะ
ขึ้นนะครับป้าย
ขึ้นนะครับ เดินมาได้ครึ่งทางแล้วก็ถึงจะถึงยอดแล้ว ตรงนี้มีที่นั่งพักให้นะสำหรับคนที่ เหนื่อยๆนะ ขึ้นมาเหนื่อยมีที่นั่งพักได้ แต่เรายังวัยรุ่นอยู่ เดินต่อ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาเกือบถึงข้างบนยอดนะครับ เหลือนิดเดียวไม่กี่ก้าว และ เราก็ขึ้นมาถึงแล้ว แถบขวามือผมเลยครับ พระธาตุหินแขวน สวยงามนะครับ ขึ้นมาข้างบนเพื่ออะไรก็เพื่อที่เราจะได้ขึ้นมาดูพระธาตุหินแขวนขึ้นมาทำดู แล้วก็ขึ้นมาดูวิวทิวทัศน์แนะนำถ้ามานะครับ อย่ามาช่วงเอ่อ ช่วงเที่ยงหรือบ่าย ให้ขึ้นมาเที่ยวตอนช่วงเช้ากับช่วงเย็นๆหน่อยเพราะมันจะไม่ร้อน อย่างผมมาถ่ายทำอันนี้มันคือมันช่วง บ่ายโมงครึ่ง ค่อนข้างที่จะร้อนทีเดียว เดี๋ยว จะถ่ายพวกวิวทิวทัศน์แบบนี้ให้ดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้างก็รอติดตามชมพวกวิวนะครับ วันนี้เราก็ ขึ้นไปพิชิตยอดภูเขาได้สำเร็จแล้ว แล้ววันนี้มามาเราได้เราได้โชคดีเจอ พ่อขาวเนาะเจ้าอาวาสนี่ให้เราเข้าไปดูที่อุโบสถด้านหลัง เราก็ได้ขึ้นไปเที่ยวข้างบนด้วยได้มา ครั้งนี้ก็ได้เที่ยวสองอย่าง ก็เชิญชวนนะครับว่าใครจะมาเที่ยวที่เขาใหญ่ก็แวะมาเที่ยวที่วัดเทวรูปทรงธรรมนะครับ อยู่หมู่สองครับบ้านใหม่สามัคคีตำบลหมูสีนะครับปากช่อง ถ้าอยู่ติดธนารักษ์ก็คือประมาณกมที่สิบสี่ ก็อยู่ห่างจากบ้านผิงดาวอยู่ประมาณสักสองกิโล ก็เชิญชวนให้เพื่อนๆแวะมาเที่ยวกันนะ ถ้ามาคือเขาใหญ่มีที่เที่ยวเยอะเยอะมาก อย่างที่เนี่ยผมว่าน่าจะไม่ค่อยมีคน เอ่อถ้ามีคนรู้จักก็รู้จักแต่ว่าคงจะไม่ค่อยมีใครได้ขึ้นไปเที่ยว เชิญชวนนะครับ เพื่อนๆถ้าใครมามาเที่ยวกัน วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก็ลาก่อนนะครับ เจอกันทริปหน้าพาไปเที่ยวที่ใหม่ๆ